ใบที่เจ็ดสิบสอง นะครับ เปิดกุญแจ หรือว่ากับหรือว่าอาจจะหมายถึงการเปิดใจก็ได้นะ การไขกุญแจ ความสบายใจ ความโปร่ง ความโล่งนะ บรรยากาศที่ดูสดใส ดูแจ่มใสนะครับ มีแสงส่อง มีความหวัง การเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะ การเปิดใจรับ คนใหม่ๆก็ได้ สิ่งใหม่ๆ หรือว่าเปิดใจยอมรับซึ่งกันและกันนะครับ เป็นคนที่ชอบทำตัวสบายๆนะ มีความ สามารถหลายอย่าง แก้ปัญหาเก่ง อะไรที่คนอื่นว่ายากเนี่ย มักจะเป็นของง่ายสำหรับคนคนนี้เลยนะ แต่จะไม่ชอบอยู่ติด อยู่ติดที่ ไม่ชอบเท่าไหร่ ชอบเดินทาง ชอบไป ชอบมา ชอบความเป็นอิสระ ชอบท่องเที่ยวนะครับ มันเป็นภาพที่เป็นแม่กุญแจที่มีลูกกุญแจเสียบอยู่ แล้วก็ปลดล็อก ก็อาจจะหมายถึง ถ้าเกิดว่า ไพ่ใบนี้ภาพรวมของไพ่เนี่ยเป็นภาพที่ดูปลอดโปร่งดูโล่งดูสบายไม่อึดอัด เพราะฉะนั้นแล้วเราอาจจะมองการปลดล็อกแม่กุญแจเนี่ยเป็นมุมมุมมุมมองที่ดีเป็นการผ่อนคลายเป็นการแก้ปัญหา แม่กุญแจเนี่ยเป็นรูปหัวใจอาจก็อย่างที่บอกก็อาจก็ก็คงเป็นการแบบเปิดใจ ก็ได้ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีลูกกุญแจที่เสียบคาอยู่นะ ยังเสียบคาอยู่ที่รูกุญแจอยู่ อาจจะมองว่าเป็นการเปิดใจแล้วก็จริง แต่ก็ยังมีบางอย่างที่ยังค้างคาอยู่ ก็เป็นได้ หรือเรื่องที่ค้างคาอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้ ต้องเปิดใจก็ได้ เป็นคู่ที่เหมาะสมกันเข้ากันได้ดีระหว่างแม่กุญแจกับลูกกุญแจนะ เพราะว่าการที่จะเปิดได้เนี่ย มันก็ต้องเป็นลูกกุญแจที่เฉพาะเจาะจงสำหรับแม่กุญแจนะ มันเป็นลูกกุญแจที่เฉพาะเจาะจงเท่านั้นถึงจะเปิดได้นะครับ ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูกกุญแจลูกไหนก็ได้นะที่จะเปิดแม่กุญแจได้ ก็ต้องเป็นลูกกุญแจที่เฉพาะเจาะจง ถูกกันเข้ากันได้เหมาะสมอะไรทำนองนี้นะครับ อาจจะมองเป็นสภาวะที่มีการเสียบการสอดหรือว่าสอดใส่อะไรเข้าไปเพื่อปลดเปลื้องบางสิ่งบางอย่างก็ได้ นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องปัญหาก็อาจจะเป็นปัญหาที่หลุดพ้นละ ผ่านพ้นไปแล้วในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดี ปัญหาต่างๆหลุดรอดหมดหนี้หมดสินเป็นสิ่งที่เฉพาะเจาะจงนะ อาจจะเป็นเป็นคุณเท่านั้นนะถึงจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ถึงจะสามารถ เปิดล็อกเปิดหรือว่าปลดล็อกตรงนี้ได้นะ หรือใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้น ที่มีความเฉพาะเจาะจงกับจุดนี้ปัญหานี้คนนี้เท่านั้นถึงจะแก้ได้ทำนองนี้นะครับการเงินก็ ก็สามารถแก้ไขปัญหาทางการเงินได้แล้วนะ ปลดพันธนาการได้แล้ว ความรักก็เป็นความรักที่เป็นเนื้อคู่ต่อกันเฉพาะเจาะจงต่อกันเข้ากันได้ดีนะครับ